เมื่อตัวการใหญ่ของเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกาะร้างแห่งนี้ได้เปิดเผยตัวออกมา ปมและสาเหตุที่พวกเธอต้องทำแบบนี้ จึงค่อยๆได้เผยให้ทุกคนนั้นได้รับรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันส่งถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า REMEMBER สิบห้า ใน อี พี ที่ เก้า และ สิบ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน VIU หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวใน อี พี ที่ เก้า และ สิบ เปิดเรื่องมาที่โซนาเธอเดินเข้าไปหาลิลลี่ แล้วก็บอกกับลิลลี่ว่าเก่งมากน้องพี่ ทั้งสองคนยิ้มให้กัน สร้างความมึนงงให้กับเนทเป็นอย่างมาก เพราะเธอไม่คิดว่าทั้งสองคนนี้จะร่วมมือกันทำร้ายทุกๆคน หลังจากนั้นเนทจึงถามกับทั้งสองคนไปว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ถ้าต้องการจะแก้แค้นบิลก็ให้ทำบิลคนเดียวสิ เอาทุกคนมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไม พวกเธอจึงบอกว่าจะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูก เพราะว่าเนทเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องมาตายที่เกาะแห่งนี้ เพราะเนทเป็นคนปล่อยคลิป เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นจากคลิปนั่นที่ทำให้โซนาแล้วก็ลิลลี่ต้องมาแก้แค้นทุกคนโดยเฉพาะบิล ซึ่งเมื่อเนทได้ฟัง เธอก็เสียใจแล้วก็ร้องไห้ออกมา โซนาจึงบอกกับเนทไปว่ามึงไม่รู้หรอกว่าไลลามันทำอะไรกับกูไว้บ้าง และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ไลลาย้ายมาเรียนที่นี่ใหม่ๆ ซึ่งโซนาและก็ไมค์มาตีสนิทกับไลลาเพราะเห็นว่าไลลานั้นเก่ง ชอบตอบคำถามอาจารย์ เวลาอาจารย์สอนและสอนผิด ไลลาก็จะคัดค้านทันที ไลลาจึงบอกว่าเธอขอโทษที่เธอทำแบบนั้น แต่ทั้งสองคนนี้ก็ไม่ได้โกรธอะไร พวกเธอจึงขอเป็นเพื่อนกับไลลา และชวนไลลาไปที่สนามบาสด้วยกัน เพื่อจะไปดูผู้ชายนั้นเล่นบาส แต่ไลลาเธอตั้งใจเรียนมากๆ เธอจึงบอกว่าเธอไม่ไป และจะไปห้องสมุดแทน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่สนามบาส ซึ่งโบโซ เคน แล้วก็เพโตมาเล่นบาสกันอยู่ที่นี่ โบโซจึงแซวเคนไปว่าตั้งแต่เคนนั้นคบกับเจลก็รู้สึกว่าเล่นเก่งขึ้นนะ เมื่อเพโตได้ยินเช่นนั้น เขาจึงมองไปที่เคนด้วยสายตาที่เศร้าสร้อย แต่ขณะนั้นเองก็มีพวกกลุ่มรุ่นพี่จะมาขอสนามบาสนี้ แล้วก็ไล่ทั้งสามคนให้ออกไป จนเคนไม่ค่อยพอใจและเกิดมีเรื่องกับพวกรุ่นพี่ แต่แดนแล้วก็บิลก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี เขาจึงเข้ามาช่วยกัน แล้วก็บอกว่าพวกเขาจะเล่นให้กับทีมของเคน แล้วก็บอกไอ้รุ่นพี่พวกนี้ไปว่าทีหลังอ่ะเป็นรุ่นพี่อย่ารังแกรุ่นน้องสิ แดนจึงยื่นข้อเสนอให้กับพวกมันไปว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้กลุ่มพวกเขานั้นชนะ ก็ให้พวกมันนั้นให้เคนเล่นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นแพ้ จะทำอะไรก็เชิญ เรื่องราวต่อมาที่ไมค์และโซนาที่กำลังอัดคลิปวิดีโอลง TikTok กัน พวกเธอจึงดึงไลลาให้มาเต้นด้วย หลังจากนั้นทั้งสามคนก็มานั่งเล่นกันที่สนามบาส ตัวของโซนาแล้วก็ไมค์ก็แอบถ่ายรูปนักบาสที่กำลังเล่นอยู่ ซึ่งก็เป็นในตอนที่โบโซ กำลังแข่งบาสอยู่พอดีโซนาจึงถามกับไมค์ไปว่าระหว่างไมค์กับโบโซนั้นเป็นยังไงกันแต่ไมค์ก็บอกว่ายังไงก็เป็นแค่เพื่อนซึ่งขณะนั้นโบโซก็มองมาที่ไมค์และส่งยิ้มให้กับเธอซึ่งไมค์เธอไม่ได้คิดอะไรกับโบโซเลยไลลาที่นั่งอยู่กับเพื่อนๆแต่เธอกลับเอาหนังสือขึ้นมาอ่านโซน่าจึงบอกว่ามาตั้งใจเรียนอะไรตอนนี้แล้วก็บอกให้ไลลานั้นมองพวกผู้ชายแต่ไลลานั้นก็ไม่สนใจเหมือนว่าไลลานั้นจะไม่สนใจพวกนักบาสแต่คนที่เธอกำลังมองอยู่นั่นคือแม็กที่เก็บลูกบอลเล่อยู่นั่นเองหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่โซน่าเธอมายืนมองรูปของไลลาที่ถูกแปะอยู่บนบอร์ดที่เป็นนักศึกษามารยาทดีเด่นตัวแทนแข่งขันโอลิมปิกวิชาการของโรงเรียนซึ่งไลลามาแข่งขันจนแย่งชิงตำแหน่งของโซน่าไปโซน่าเธอเก็บเรื่องราวทั้งหมดนั้นมาเคียดแค้นและขณะที่เธอกำลังนั่งติวเลขอยู่ไลลาที่เธอเพิ่งได้เป็นดรัมเมเยอร์เธอก็ดีใจออกหน้าออกตาแล้วก็มาบอกเรื่องนี้ให้กับโซน่าได้ฟังแต่โซน่าก็ไม่ค่อยยินดีกับไลลาแต่ก็แกล้งยินดีไปและเธอก็กำลังเหลาดินสออยู่จนเธอนั้นเหลาผ้าจนถูกมีดบาดมือไลลาจึงถามโซน่าไปว่าโซน่าโอเคหรือเปล่าโซน่าจึงบอกว่าโอเคเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันโบโซเขามานั่งเศร้าสร้อยอยู่คนเดียวหลังจากที่ไม้นั้นเสียชีวิตไปแล้วขณะนั้นเองเขาได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆซึ่งนั่นก็คือเจลที่เธอนั้นมีบาดแผลสะบักสะบอมจากการที่ตกเนินเขาโบโซกับเจลจึงมานั่งคุยกันโบโซเล่าให้เจลฟังว่าตอนนี้ไม้ได้เสียชีวิตไปแล้วและเขาก็ถามถึงโฟนแต่เจลก็ไม่ได้ตอบอะไรทำให้โบโซได้รู้ว่าโฟนน่าจะไม่รอดแล้วโบโซจึงเล่าให้ฟังว่าไมค์ได้พูดก่อนที่เธอจะเสียว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเหตุการณ์พวกนี้ก็น่าจะเป็นลิลลี่เจลจึงถามไปว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นโบโซจึงบอกว่าเขากับไมค์ได้เดินสำรวจรอบเกาะไปที่ร่างของคนที่เสียชีวิตแต่กลับไม่พบร่างของลิลลี่ก็เลยคิดว่าคนที่ทำน่าจะเป็นคนที่รอดอยู่เรื่องราวย้อนไปในอดีตในตอนที่เนทเธอมาหาแม็กแล้วก็มาสารภาพความในใจให้กับแม็กได้รับฟังแต่แม็กก็ไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำเรื่องราวตัดมาที่ไลลาที่กำลังซ้อมดรัมเมเยอร์อยู่กับบิลและขณะนั้นเองแดนก็มานั่งคุยกับลิลลี่ที่มารอพี่สาวแดนจึงบอกไปว่าอิจฉาเนาะที่ต้องมานั่งรอคนเขาจีบกันลิลลี่เธอก็ไม่ค่อยอยากคุยกับแดนเท่าไหร่แดนจึงถามกับลิลลี่ไปว่าลิลลี่มีแฟนหรือยังลิลลี่จึงตอบไปว่ายังไม่มีแดนจึงขอ ไอ จี ลิลลี่แล้วเข้าไปส่องใน ไอ จี และเห็นว่าลิลลี่ไม่ค่อยลงรูปของตัวเองแต่ลงเป็นรูปอื่นๆรูปวิวและแดนก็บอกว่าลิลลี่ไม่ค่อยชอบลงรูปของตัวเองเลยนะเหมือนพี่เลยพี่น่ะไม่ค่อยลงรูปของตัวเองหรอกไม่เหมือนไอ้บิวมันคนเด่นคนดังลงอะไรก็มีคนกดไลค์แต่คนอย่างเขาเป็นคนธรรมดาคนอย่างพวกเราน่ะไม่รู้จะลงอะไรไม่ค่อยมีอะไรแบบคนอื่นเขาซึ่งลิลลี่ก็เอออหอหมกตามที่ตัวของแดนนั้นพูดอยู่และเรื่องราวก็ตามมาณปัจจุบันลิลลี่กับโซน่ามานั่งคุยกันโซน่าจึงถามไปว่าจะเอายังไงกันต่อ ลิลลี่จึงบอกว่าเราก็แค่รอให้บิวมันออกมาเพราะว่าตอนนี้พวกเธอได้จับเนทมัดไว้ถ้าเนทยังอยู่ตรงนี้ยังไงบิวก็ต้องออกมาอยู่แล้วซึ่งโซนาเธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวแต่ตัวของลิลลี่ก็พยายามปลอบใจโซนาเนทจึงบอกว่าทั้งสองคนนั้นเลวพอๆกันเลยนะแต่ทั้งสองคนบอกว่าเนทก็เลวเหมือนกันนั่นแหละที่เป็นคนปล่อยคลิปของไลลาไม่ต่างอะไรจากพวกเธอเลยแถมเนทยังโกหกเรื่องขาของตัวเองอีกด้วยขณะนั้นเองบิวก็โผล่ออกมาโดยร่างกายที่สะบักสะบอมเต็มไปด้วยเลือดโซน่าจึงบอกไปว่าบิวนี่ตายยากเนาะซึ่งณตอนนี้บิวเขาก็เสียเลือดมากจนหน้าตาของเขานั้นซีดเซียวไปหมดแล้วเนทเมื่อได้เห็นสภาพของบิวเธอก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เพราะสงสารในสิ่งที่บิวนั้นเจอเรื่องราวย้อนไปในอดีตในตอนที่คลิปของไลลาถูกปล่อยไปและเธอก็มานั่งอ่านพวกคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ใน ทวิตเตอร์ ว่าเป็นถึงดาวโรงเรียนไม่คิดเลยจะง่ายขนาดนี้สุดในรุ่นที่สุดแห่งปีครับขณะนั้นเองพ่อและแม่ของเธอก็เข้ามาในห้องนอนของเธอพ่อมาต่อว่าไลลาว่าตอนนี้โรงเรียนเขาได้ไล่ไลลาออกไปแล้วซึ่งพ่อก็สั่งห้ามว่าช่วงนี้ไม่ให้ไลลาออกไปไหนอีกเลยแม่จึงพยายามปลอบใจไลลาแต่ไลลาก็ไล่แม่ให้ออกจากห้องนี้ไป ลิลลี่เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรที่พี่สาวของเธอนั้นโดนแบบนี้แม่ร้องห่มร้องไห้และเดินมาข้างล่างแล้วก็มาบอกกับลิลลี่ว่าให้ลิลลี่ช่วยดูไลลาหน่อยให้ช่วยคุยกับไลลาและอยู่เป็นเพื่อนไลลาในคืนนั้นลิลลี่เธอได้เอาชุดของไลลามาสวมใส่แล้วก็พูดตรงหน้ากระจกว่าฉันชื่อไลลาขณะนั้นเองไลลาเธอก็มาแอบฟังตรงหน้าประตูห้องของลิลลี่และเมื่อเธอเปิดประตูเข้ามาก็เห็นว่าลิลลี่กำลังเอาชุดของเธอมาใส่เธอจึงเข้ามาบอกกับลิลลี่ว่าให้ถอดชุดของเธอมาแล้วก็ตบตีลิลลี่และบอกว่าอยากเป็นกูนะใช่ไหมพ่อและแม่ที่ได้ยินเสียงไลลากับลิลลี่ทะเลาะกันเขาจึงมาไล่ไลลาให้ออกจากห้องนี้ไป แม่จึงเข้ามาบอกกับลิลลี่ว่าช่วงนี้ไลลากำลังเครียดอย่าไปถือสาเลยนะแต่ลิลลี่นั้นก็ไม่พอใจแล้วก็บอกว่าเธอถูกไลลาทำขนาดนี้แม่ยังไม่เข้าข้างเธออีกแต่แม่นั้นก็เดินออกไปแล้วก็บอกว่าให้ลิลลี่นั้นดูแลตัวเองซึ่งลิลลี่นั้นก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เรื่องราวตัดมาในวันต่อมาเนทเธอมาหาแม็กแล้วก็ชวนแม็กไปร้านกาแฟด้วยกันในคืนนี้แต่แม็กก็บอกว่าเขาไม่มีอารมณ์ที่จะไปเพราะกำลังเครียดเรื่องไลลาอยู่เนทจึงบอกไปว่าเธอก็เครียดเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง แม็กจึงบอกว่าซึ่งแม็กนั้นก็สงสัยว่าเนทนั้นเป็นคนทำเรื่องนี้หรือเปล่าแต่เนทเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำในเย็นวันนั้นไลลาได้ชวนให้โซน่าไมล์และเนทมาที่บ้านและเมื่อทุกคนมาถึงเธอก็สวมกอดโซน่าหลังจากนั้นไลลาก็ไปเอาคุกกี้ที่เธอนั้นเป็นคนทำเองมาให้กับทุกคนได้กินแต่เมื่อทุกคนหลังจากกินไปสักพักจู่ๆไมล์เธอก็เริ่มรู้สึกตัวว่าเธอนั้นไม่ค่อยมีแรงและทุกคนก็ค่อยๆสลบไป ไลลาเธอจึงไปหยิบมีดมาขณะที่ทุกคนนั้นยังพอมีสติอยู่เธอก็พยายามขอร้องไลลาว่าอย่าทำอะไรพวกเธอเลยไลลาคิดว่าโซน่าหรือเปล่าที่เป็นคนปล่อยคลิปของเธอแต่โซน่าก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำเธอคิดว่าสาเหตุที่โซน่าทำเพราะว่าโซน่าต้องการจะเข้าแข่งขันวิชาการและเธอก็เปลี่ยนเป้าหมายไปถามว่าไม้นั้นเป็นคนทำหรือเปล่าแต่ไม้ก็บอกว่าไม่ได้เป็นคนทำหลังจากนั้นเธอก็หันไปถามเนทแต่เนทก็บอกว่าไม่ได้เป็นคนทำเช่นเดียวกันไลลาจึงบอกกับเนทไปว่าหลังจากที่เนทแย่งแม็กไปจากเธอเนทก็คงมีความสุขดีสินะแต่แล้วไลลาเธอก็นั่งลงกับพื้นแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เธอก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อนของเธอสักคนเดียวเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นขณะที่เนทมารอแม็กที่นัดมากินกาแฟด้วยกันแต่แม็กก็ไม่ได้มาแล้วก็มีแชทปริศนาแชทมาหาเนทและบอกว่าทำอะไรก็รีบสารภาพซะก่อนที่ฉันจะแฉเรื่องขาพิการของแก ในคืนนั้นลิลลี่เธอมาหาแดนที่บ้านแล้วก็โทรตามโซน่าให้ตามมาหาเธอหลังจากที่แดนมาเปิดประตูลิลลี่จึงขอเข้าไปในบ้านของแดนแต่แดนก็บอกว่าวันนี้เขาอยู่กับบิลเพราะว่าบิลนั้นมาดื่มที่นี่ลิลลี่จึงบอกไปว่าไม่เป็นไรเธอแค่ไม่อยากอยู่บ้านของเธอเท่านั้นหลังจากนั้นแดนก็พาลิลลี่เข้ามาในบ้านแล้วก็ได้เจอกับบิลที่กำลังนั่งดื่มอยู่ลิลลี่เธอจึงขอดื่มด้วยหลังจากนั้นทั้งบิลและลิลลี่ก็เมาไปตามๆกันขณะนั้นเองโทรศัพท์ของแดนก็ดังขึ้นพอแม่ของเขาโทรมาและให้แดนนั้นออกไปหา ซึ่งแดนก็ถามลิลลี่ว่าลิลลี่จะไปกับเขาหรือเปล่าแต่ลิลลี่ก็บอกว่าไม่ไปและจะอยู่ที่นี่แดนจึงออกไปคนเดียวหลังจากนั้นลิลลี่เธอก็นอนหลับตรงโซฟาและบิลก็หันมามองที่ลิลลี่แล้วเขาก็เดินไปเอาโทรศัพท์มาตั้งเอาไว้และอัดวิดีโอคลิปและเข้ามาลวนลามลิลลี่ซึ่งเมื่อลิลลี่นั้นตื่นขึ้นมาเธอก็พยายามขัดขืนแต่ก็สู้แรงบิลไม่ไหวสุดท้ายเธอก็ถูกบิลสะบัดเฮอย่างเมามันและเมื่อบิลนั้นเสร็จกิจของเขาเขาก็ไปหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาและเดินเข้าไปในห้องน้ำซึ่งตัวของลิลลี่เธอก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจขณะนั้นเองโซน่าเธอก็มาหาและก็เห็นสภาพของลิลลี่เธอจึงถามลิลลี่ไปว่าใครเป็นคนทำเธอลิลลี่จึงเล่าให้ฟังว่าคนที่ทำนั่นคือบิลโซน่าเธอจึงเข้าไปต่อว่าบิลว่าบิลนั้นทำลิลลี่ทำไมบิลนั้นเลวมากๆด้วยความโกรธของบิลเขาจึงจับโซน่าเข้าไปในห้องแล้วก็ทำการสะบัดเฮโซน่าอย่างเมามันหลังจากเสร็จกิจบิลก็สลบไปแต่โซน่าเธอโกรธแค้นบิลแล้วก็ถือมีดมากำลังจะไปทำร้ายบิลแต่เธอก็ไม่กล้าทำแล้วก็นั่งกอดเข่าแล้วร้องไห้อยู่กับพื้นเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาโซน่าเธอมาเล่าเรื่องนี้ให้กับเคนโบโซและก็เพโตได้ฟังเพื่อต้องการจะให้ทุกคนนั้นช่วยเหลือเธอแต่ทุกคนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะช่วยโซน่าอย่างไร โซน่าจึงบอกไปว่าทุกคนจะต้องเสียใจที่ไม่ช่วยเหลือเธอในวันนี้ หลังจากนั้นโซน่าก็เดินออกไป โบโซก็เดินตามออกไปด้วย ส่วนเคนและเพโตก็มาคุยกัน พอเพโตต้องการจะช่วยโซน่า แต่เคนก็บอกว่าถ้าไปช่วย บิลอาจจะเอาเรื่องความลับระหว่างเขาทั้งสองคนนั้นไปบอกกับคนอื่น ซึ่งเคนนั้นไม่อยากให้เจลรู้ เรื่องราวตัดมาที่บ้านของไลลาในคืนนั้น ไลลาหลังจากที่รู้ว่าลิลลี่ถูกบิลสบาเดเฮ เธอก็คิดว่าสมควรแล้วแหละที่ลิลลี่นั้นโดนแบบนั้น ซึ่งในขณะนั้นเองเหมือนไลลานั้นคุยกับเงาของตัวเอง ทั้งๆที่ปากของเธอนั้นไม่ได้พูด แต่เงาในกระจกของไลลานั้นพูดออกมา และเธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรไปหาแม็ก และบอกกับแม็กว่าแม็กพูดกับเราใช่ไหม ว่าแม็กจะยอมทำทุกอย่างเพื่อเรา และเธอก็ขอให้แม็กนั้นช่วยเหลืออะไรบางอย่าง และเรื่องราว Remember สิบห้า ใน อี พี ที่ เก้า และ สิบ ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวใน อี พี ที่ เก้า และ สิบ นี้นะครับ ก็ได้ย้อนถึงปมและสิ่งชั่วร้ายที่บิลนั้นเคยทำกับผู้หญิงทุกๆคน ว่าทำไมทุกคนต้องมาแก้แค้นบิล และคนอื่นๆ ก็มีส่วนที่ทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ทั้งเคน เพโต โบโซ ที่ไม่ได้ช่วยเหลือโซน่าในวันนั้น พวกเขากลับจะต้องมาพบจุดจบในเกาะร้างแห่งนี้ และใน อี พี ต่อไป เราก็จะได้เห็นในวันที่ทุกคนนั้นมาเกาะร้างครั้งแรก ซึ่งตัวของไลลา เธอมีแผนอะไรบางอย่าง และไลลา เธอยังมีชีวิตอยู่ หรือแผนการของไลลานั้นมันคืออะไรกันแน่ มาติดตามรับชมใน อี พี ต่อไป เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ